สวัสดีครับ ผมโดมนะครับจากเวสป้าวัชรพลนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาจะรีวิวนะครับรถเวสป้า Sprint เทาแลมโบนะครับ แต่งแพงกว่ารถแน่นอนนะครับ มีแสนขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคันนี้นะครับลูกค้านะครับต้องขออนุญาตที่ พี่โหน่งนะครับ ขออนุญาตพี่โหน่งก่อนนะครับ ว่าเรา ถ่ายรถลูกค้านะครับ ขออนุญาตพี่เจ้าของรถด้วยนะครับ แต่งไปแสนกว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับ มาด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ด้านหน้าก่อนนะครับ เป็นไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับของเซริโอนี่นะครับ อ่าแล้วก็ไล่ไปครับ มี มือเบรกนะครับของมิสเตอร์บารอนนะครับ แล้วก็เป็นที่อุดกระจกของมิสเตอร์บารอนแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ คันนี้แต่งเต็มลำนะครับ กระจกนี่กระจกมาดูด้านกระจกมาดูนี้ครับ มีโลโก้สลักนะครับเซโลนี่นะครับ เป็นกระจกปลายแฮนด์นะครับ สีเงินสวยงามแบบนี้ รถคันนี้แต่ง clean clean นะครับ เป็นสีเทาแลมโบแล้วตัดด้วยเงินนะครับ ปลอกแฮนด์นะครับ ก็ของของเซโลนี่เหมือนกัน อ่านะครับ แล้วมาดูช่วงล่างครับ ช่วงล่างเราจัดให้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของนะครับ เป็น โช้ค Öhlins นะครับ แล้วก็ใส่ปั๊ม Brembo นะครับ แล้วก็พร้อมสายถักเอิญนะครับ ด้านหน้าจะเป็นฝาครอบโช้คของมารุนะครับ ซึ่งได้ว่าแบรนด์ชั้นนำเนี่ยอยู่ในรถคันนี้หมดแน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นงาน Kevlar คาร์บอนขาวนะครับ ของพี่นัทคาร์บอนนะครับ ลูกค้าอยากได้แบบเป็น clean clean นะครับ ก็จะได้เป็นสไตล์เขาเรียกว่า เป็นส่วนของคาร์บอนสีขาวนะครับ มาดูด้านของตัว Kevlar นะครับ ก็เต็มลำเหมือนกันนะครับ Kevlar ก็จะมีกระเป๋าหน้านะครับ อ่ามีฝา มีฝาครอบหัวเทียนนะครับ แล้วก็ไล่น็อตนะครับ เก็บงานน็อตนะครับ เป็นน็อตสีเงินรอบคัน พักเท้านะครับ พักเท้าเป็นของแบรนด์ซูเปอร์นะครับ พักเท้านี่แข็งแรงทนทานนะครับ หุบเข้ากลางออกได้นะครับ แล้วก็มาดูฝั่งแข้งสายพานนะครับ แฟงฝาครอบสายพาน นะครับ เป็นงานคาร์บอนเหมือนกันนะครับ คาร์บอนขาว ฝาปิดมารุนะครับ แล้วก็ฝาครอบหม้อกรองก็จะเป็น งาน Kevlar เหมือนกันนะ ตัวนี้แบบงาน clean clean ใสๆเลยนะครับ โช้คหลังก็ใส่เป็นของ Öhlins นะครับ ตรงรุ่นนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของมือลิงนะ มือลิงตัวนี้น่าจะเป็นของไบเกอร์อ่ามือลิงเป็นของไบเกอร์ด้วยนะครับ สวยงามนะครับ มาดูนะครับ ด้านหลังไฟท้ายไฟเลี้ยวตัวนี้นะครับของเซโลนี่นะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดไฟให้ดูอีกทีนึง อันนี้เราพาวนดูรอบรถก่อนนะครับ ซึ่งได้ว่าเนี่ยคันนี้ของแต่งเต็มแน่นอนนะครับ แล้วก็มีท่อนะครับ Akrapovic สีดำนะครับ เต็มลำทั้งใบนะครับ สวยงามนะ ปกติแล้วมันจะมีสีดำกับสีเงิน นะครับ ลูกค้าใส่สีดำนะ แล้วก็ได้เป็นฝาครอบอ่าใบพัด ตัวนี้ก็เป็นแบบงานใส อ่าล้อล้อล้อมารุล้อหลังมารุเดี๋ยวล้อหน้ามารุอีกนะครับ แล้วก็มาด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นหูเกี่ยวของของไบเกอร์ด้วย นะครับ นี่นะครับ สวยงาม ดูดูล้อ ดูล้อล้อหน้า ล้อหน้าเป็นของมารุนะครับ โอ้โห พี่โหน่งนี่สุดยอดนะครับคือแต่งเต็มลำแน่นอนแล้วก็นี่มาดูตรงนี้มีมีเรือนไมล์ซิปด้วย เดี๋ยวเราจะเปิดให้ลูกค้าดูนะครับเรือนไมล์ของ เอส ไอ พี นะซิปนะครับสวยงามขนาดไหนครับนี่ เปิดขึ้นมานะครับปุ๊บ โอ้โหมีวัดรอบนะครับมีหลักกิโลมีวัดอุณหภูมิเครื่องยนต์นะครับสวยงามมากเรือนไมล์แล้วมาดูไฟหน้าที่เราบอกว่าเป็นโปรเจคเตอร์เนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับดวง มีอยู่ สามสี่ ดวงห้าอ่าสามสี่ดวงนะครับดูดูไฟเลี้ยวนะครับที่เราเปิดมาก็จะมีไฟหรี่ด้วยในไฟเลี้ยวนะครับเดี๋ยวเราเปิดไฟเลี้ยวดู นี่เราก็จะตัดตัดไฟสีขาวตรงนี้ออกเป็นไฟเลี้ยวแทน นะครับสวยงามดูด้านหลังมาดูด้านหลัง นะครับดูด้านหลังดูไฟหรี่ไฟท้ายอย่างนี้ โอ้โหสวยงามเดี๋ยวเราเปิดไฟเลี้ยวหน่อย ปึ๊บ นะครับนี่ คันนี้นะครับแต่งเต็มลำแน่นอนนะครับแล้วก็ ของแต่งนะครับทั้งหมดนะครับคือ มิสเตอร์บารอนนะครับเป็นคนแต่งให้นะครับส่วนรถเนี่ยออกจากร้านเรานะครับเวสป้าวัชรพลนะครับ ลูกค้าอยากได้ของแต่งนะครับดีๆแล้วก็รถดีๆนะครับ แล้วก็ อยากได้อะไรเป็นพิเศษนะครับทักเรามาหาเราได้เลยนะครับผมโดมนะครับเวสป้าวัชรพลนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง แปดนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณร้านนะครับมิสเตอร์บารอนนะครับพี่นัทคาร์บอนนะครับที่ร่วมกันแต่งนะครับสร้างสรรค์ผลงานนะครับชิ้นนี้ออกมานะครับให้กับทางร้านนะครับแล้วก็ ไปเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะมีรถรุ่นไหนดีๆนะครับที่เราจะมานำเสนออีกนะครับเชื่อได้ว่าถ้าลูกค้าอยากได้รถดีๆแบบนี้นะครับทักมาหาเรานะครับโดมน้องโดมจัดให้แน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอคลิปหน้านะครับว่ามีรถ รุ่นไหนที่แต่งเต็มแบบนี้อีกนะครับหรืออยากให้น้องโดมจัดให้ก็ทักมาหาเราได้เลยนะครับฝากไว้ฝากไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง YouTube เราด้วยโอเค